สบายดีครับบ่าวเซียงเฮ็ดแต่กินน้อครับหัวหน้า
ต้มไฟตู้
ป๊าดฤดูกาลเนาะ
อืม
ปัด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 ไปตู้ไข่ได้นี่เนาะ
อืม
มีแต่ตัวแม่เท่าไหร่ตัวผู้เดี๋ยวมันคือน้อยแท้
<laughs>
ไม่แต่มันสนุกเนาะตัวผู้น้อยเนาะ
อืมมันคือบ่เข้ามีดวะ
เออมันไปฟันแต่กระดูกหันได้การแล้วหัวหน้าเออ ป๊าด ต้มเนาะ
ต้มแล้ว
อืมสุดยอดเลยนี่
บ่ได้กับข้าวได้กับกับเหล้าด้วยนี่
กับแก้มเหรอ
อืมก็จะได้ได้กับแก้ม
แต่ว่าปิ้งหมูอยู่พุ่นก็ยังบ่ได้ซอย
อืม
เออเราบ่ธรรมดาเด้แต่เสียง
อืม ใส่หมองบ่ได้มันกินแต่พันนี่แหละ
เออ จะได้เนาะเอาบ่มันนี่อันนี้ก็คือกันนั่นแหละมื้อละตัวละเลยสองมื้อตัวนึง
อืม
คำของบ่มันนี่เนาะเขาบ่มีเวลาเห็นหลายอย่างพี่น้องเอ้ยร้านค้าพร้อมดีเด้นี่ยังได้กินปลาอีตูนี่
อืม อืมยามปลายามปลา
เออขัวสามสี่ตัวแล้ว
ฤดูกาล
อืมดูการวางไข่พร้อมปลาก็ได้
อืม
แม่ขาขนาดเท่าเสียงเราเฮ็ดแม่เฮ็ดน้อยหลายหัวหน้ามัน บ่ต้องไปคนเลยบัดต้มพี่น้องเอ้ยมันจังบ่เนาะ
อืม
บ่ต้องคนเลยก็ได้ประเภทแบบนี้ แต่ว่าไข่อยู่ปลานี่มันเนื้อแน่นอยู่ ถ้าเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ เนาะคนบ่ได้เลย
อืม
เอ้เสียไฟกระทะเหล็ก
อืม
เครื่องปรุงเสื้อหมดเลย
ใส่แล้วใส่แล้วอืม
ต้มเคี่ยวเลยเนาะ เอ้ขนาดไข่พี่น้อยไข่ไก่ตู สี่โลกว่าไปได้ตัวนี้ แบ่งกันสามเหียน
โอ้
โลนึงอันนี้ก็ได้
อืมต้มหัวมันพญามันแล้วเนี่ย
เออ
อืม
ต้มหัว
อืม
แม่
พญามันพี่น้องเอ้ย
ปลาเพี้ยเนาะบางม่องก็เลยเนาะ
อืม อืม
อ่าเบิ่งตอนตะเสียงเราปรุงไปแล้วพี่น้องบาทนี่ ครบทีมครบเซตเลยทั้งพื้นท้องทั้ง หัวทั้งไข่เนาะเมืดเมืองมันไข่บ่มีคนกินเคี้ยวออกเด้อ
อืม อืม
เดี๋ยวมันเน่าเด้อเขาเด็กน้อยที่กินได้ เฮ้
คือย่างเหมาเด้อ เนาะ
เอาเบิ่งตอนพูละพันปรุงพูละครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ในการเนาะสุดยอดไอเสียงเอ้ยบัดนี้ พอจะเดือดนิดเดียวป่าบ่เกิน
อืม
สิบนาทีเนาะ
อืม
สิบนาทีได้กินเลยพี่น้อง
อืม
เหี่ยย้อยซื้อพร้อม บ่
บ่แล้ว
เกือบเกือบเกือบย้อยเนาะ
อืม มันฮ้อน
เออโถสูตรตัวเสียงดำเนี่ยครับดี สูตรนี้บ่บ่เสิร์ฟปลาแดกเนาะ
ใส่ใส่ดอก
ใส่น้อยนึงเหรอบ่บ่บ่
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าบ่บ่ใส่ปลาแดก
บ่ใส่ให้บ่แม่คนเพิ่นแม่คนลาวเด้ บ่แม่คนลาวกินปลาแดก
ป๊าดโถคักขนาดพี่น้อย เอ้านึกเพิ่มมาทันก็ได้ทันแต่บ้านนี่บ่ทันก็แล้วเลยเด้อต้มไปที่ตู้นี่ แม่เสียเสียงไม่ธรรมดามีการเจียวกระเทียมซะอีกเหรอนี่มะเขือซะอีกแม่ ใบมะกรูดมาช่วยละ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เออโถ ลืมเลยอันปิ้งหมูหัน
อืมเดี๋ยวจะจะพร้อมกันเลย
ว่า อืมปิ้งหมูอยู่นี่ เที่ยวเบากำมาแล้วเราแล้วว่าเอ๊ะจังพากันเฮ็ดแนวกินหลายอย่างแท้เพราะว่า
อืม
อันสุดรอปลาหัน
แล้ว
ว้ามันบึดเดียวเนาะว้าพี่น้องโอ้โหโหโห บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อนี่ ซุมนี้เป็นหมดเลยเฮ็ดละไง เป็นหมดทุกคนเลยครับทีมงานบ่าวญ้อบ่มันบ่ได้ธรรมดาตัวแทนได้หมดเลย บ่าวเตยแห่งคัก แม่นบ่
อืม
บ่าวเตยบ่าวก้ำบ่าวป๊อ ป้าต้อย แม่บัดนี้ อีพ่อค่อย อืมเบิ่นเราเคยมาแต่ร้านอาหารเนาะ
<laughs>
<laughs> ปิดกันแล้วแม่บัดนี้เอา
จวดพี่น้อง
เอาโอ้อุ่นดิฉันหน่อย ก็เจ้าว่าน้ำลาย บ่ได้พอดีเนาะเพราะว่ามันต้องได้สูตรเนาะ
อืม
มึงไข่โอ้เอาไข่ขึ้นมาอีกเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องไข่ บ่ อ่ะบัดนี้พอแต่มันฟวดบกบกบกก็ไปตักไปกินเลยบัดนี้
อ๋อ
เพื่อมาทันก็ทันบ่ทันแล้วก็แล้วแหละเนาะจบข้าวเนาะ
จบข้าว
โลเดียวนึงเหปลาก็ได้แบ่งกันสองสามเหียนเนาะ <laughs> ปลาสี่โลกว่า
ในการในการ
ได้ได้มันขายหมด <laughs> เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินพุระบาทนี่พี่น้อง
มันมันบ่หมดดิ
บ่เดีย
เลย
อ้าวเริ่มตักแล้ว
อันหน้าเลย
อันบ่าววิทย์เลยนี่
ลูกลูกกูรู้เรื่อง
เออบ่าววิทย์ <laughs> เอาตักเอาแต่แต่แต่หัวข้าหั่น
ลูกกูอยู่ก็อยู่กูจัก
โอ้เจ้า
มันก็แม่นบ่เฮ้
ของแซ่บของแซ่บ
ก็กินเหล้าอยู่กันเลย
ไข่ไข่ไข่
โอ้ โห
เฮาเน้นน้ำนี่
เออปีเขายาวลูก
บริษัทนี้เน้นน้ำ
เดี๋ยวตอนก่อนตอนไปสู่กันไหม
เออโอ้เข้าท่าเข้าท่า
เขายาวมีคำง่ายบ่
มันไม่แน่เอาเอากินด้วยก็ได้
ต้มง่ายกินง่ายก็แม่นป่านี่เนาะบ่ได้เคี่ยวยากเนาะ
มันไม่แต่เดียวเขาก็เดี๋ยวหน้าเขาปวดเนาะ
อืม
เออต้มปลามันง่ายมันบ่คือต้มแนวอื่น
ไอ้ก็เขาก็เจอไอ้กินก็ไอ้กิน
ต้มมัน
กินตามกำลังไอ้
ไอเวทเวทเอาเบอร์มะนาวโหได้เด้อเอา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 ก้ามน้ำมันจะห้อมกินมะนาว
ต้มไก่ แม่นตะ โอ้โอ้ ผู้เด้ผักบัวเฮาก็มีทางข้างพุ่น
มีจะมีจะมาให้แม่มันครับ
อ๋อเฮ้ยเวลา
อ่าได้การอะไรมานี่
เอาต้มตุ๋นง่าย
อืม
มีจะมาให้แม่มันบนแม่ว่ากูเอาเขาคุยเด็กกู
สุดยอดสุดยอดสุดยอด บ่าววิทย์อันนี้ก็บอกพันจะออกซื้อเด้
กูเอาดี
อ่าขอบคุณ
มันก็ได้เครียดเด้บ่ได้
อืม
เราเห็นเวียกเฮ้ยเราไปกินได้บัว
ออกซื้อเนาะ
กินในก็ไปทำเนาะเขาไม่ได้
เออโถ่
ห่างเขาไม่ได้นอกครอบได้เสร็จ
เขาไม่ไปชอบมา
ครับ
อืม
เอาเอาเอาไว้จัก
ชอบตีขายตีเพิ่ม
ตักจักห้าเที่ยนี่หวะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
อันเวียกงานเราก็ท่านได้เอามึงว่าได้
เออ
อืม
เสร็จ
เอาบัดนี้
อ่านลุก
มาทางนี้ก็มีซ่องผู้เด้บัดนี้
ปลาที่มีตับ
ซ่องคนเตอโทรศัพท์สามเครื่องสี่เครื่องบัดนี้
อืม
อ้าว
ตับปลานะ
โอ้โถ ตับปลาเสียงเอาสีมือดูเสียง
น้ำ น้ำมันตับปลา ตัวกำงานเลย
บ่เสียงสีมึงดูมันเป็นสิเล
ซื้ออยู่ดิ
ย
เอาเอาเอาหัวหน้าเออมันถึงหอมกินมะนาวนี่ซัน
เออเออ
เออ
เอ
เอาแต่มันตะคมตื้มมัน
อ
ครับ
เอาสุดยอดบ่าวเสียงเราเฮ็ดแล้วสุดยอดบ่ตายหายจะว่าได้กิน
โอ้ ยหัวมัน
โอ้
จะกินเย็นๆหนู
ยตายตายตายเอาบวกก่อนบวกก่อนมันมันผิดธรรมเนียมผิดธรรมเนียม
ว่าว่า ว่าได้สู้ร้อนๆเนาะ
อืม
ผมว่าได้สู้ร้อนๆ
บาด
อืมเอาอันนี้ก็ได้
บ่ได้กินลูกเดียว
นั่นแหล้วคนจมควัน
อืม
โอ้ยมีแต่ต้นเนื้อเลยพี่น้องเอ้ยี่
นี่แหละท รักรักปลาไข่ปลาเพิ่มเมียอีก
รู้คือรู้คือรู้
เออรู้ก็รู้เออย้อนเนาะ
แต่มีเตโย่เหรอว่าว่า
อ่ะ
มันไปมันก็ได้เติมมากินบ่หั่นแหละ
อืม
นี่หั่นแหละ
อืม
อืม
คือรู้วะ
เอออ๋อกลายเป็นเต๋อเขาหมอหยอกกันเด้อพี่น้องเอาไปบัวเออลูกหลานกินเนาะ
เอาแล้วรู้ เพื่อได้บ่บ่พี่น้องเพื่อจะได้เมา
แม่น เออ
อืม
มันเหลืออยู่ไข่ไหม
อืมไข่ยังงู
เออเมาเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดคลิปซะเนาะเสียงปิดคลิปซะเสียง
อืมเอาพี่น้องแค่นี้แล้วเอาไอ้เจ้าคำกันเด้อ
ยังใส่ห่างๆกันเลย
เออ
โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละเอาเอา
บ่เสียบ่เสียอันนี้นี่นี่นี่
อย่ามัน คุณเลยจะกินละมาเด้อ
อันนี้นี่ อันนี้นี่นี่
พอแล้ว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 
โอ้ยนี่นี่นี่
อืมพอแล้ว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 เอาพอแล้ว
เสียง มันก็บอกว่าคุณเลยจะกินออกมาบ้านค่อยสิ
อืม
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับผมเอาเท่านี้ไม่เติมอีกบัดนี้บัดนะเสาละพันเท่านี้มีเติมหมู่
เออ
หมูหมูกับปลาเลยมันก็กันว่ะ
เอาเอาย่านป่าอยู่
อืม
มันบ่มีกระดูกเหยื่อปันหมู่
อืมมันมันไม่ใช่มัน
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ
เอาไม่ทำ เจ้าเจ้าอันหมูเจ้าน่ะ
สวัสดีครับ
มันอยู่หน้ามัน